อ่ะอันนี้เด็กยกโต๊ะใช่ไหม
อะไรนะ
เด็กยกโต๊ะ อ่ะเชิญศิลปินเลยครับ
อาสาว่าไงครับผม เชิญมาเลยนะครับผม
ฝันที่แม่เคยฝันและอยากจะฝัน
ไม่เอา
อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆตบมือพี่นิวอีกครั้งหนึ่งครับ
ความจริงคือ คั่นเวลาให้เด็กๆไปถ่ายรูปกับโปรเจกต์ที่ไอ้ซุ้มที่ทุกคนถ่ายทำไปให้นะครับผม
แย่งงานซะแล้ว
อ่า แล้วนี่ก็บิ้วกันจัง วันหลังอ่ะไม่จัดแล้วแฟนมีตอ่ะคอนเสิร์ตก็น่าสนนะเขาดาวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ เรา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 ก็ถามว่าจัดคอนเสิร์ตเขาดาวด้วยกันอะไรเงี้ยน่าสนไหม
อุ้ยจองคิวเลยไหมฮะ
ว่าไงอ่ะที่นี่ว่าไง
ได้หมดครับได้หมดครับ
จริงเหรอเราจะทำจริงเหรอ เอาแบบเล็กๆเข้าดาวแบบอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เราเดี๋ยวก่อนแล้วไม่มีนัดไปเที่ยวกับแฟนกับที่บ้านกับอะไรเหรอ ไม่มีแฟน แฟนอยู่ไหนชี้หน่อยดิ เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ลูกเหรอ น่ะนั่นนะครับก็ดูทรงแล้วโอ้โหพอโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยถูกใจกันจังเลย เต้นกันทุกคนคึกคักกันทุกคน แต่พอแบบเด็กๆออกมาเพลงโชว์ได้นั่งนั่งตากันปิบปิบปิบ อ๋อเรารู้ละดูค่าเฉลี่ยรวมแล้วอ่ะถึงว่า อ่าอ่าป่ะคุณโน้ตขอเวลานิดนึงนะฮะอ่ะเบรกนะ เนี่ยเราอ่ะ พอละไม่ต้องขอได้อีกเพลงนะไม่ไหวแล้ว